อ้าวไก่ไล่ขากันแล้วบัดนี้ สวัสดีจ้า คิดดีทำดี ชีวิตเราก็จะมีแต่ความสุขนะจ้า พามาเบิ่งหยังพี่น้อง เบิ่งสตรอเบอรี่ข่อยพี่น้อง คาเข้าแต่ป่าเห็ด เบิ่งบักสตรอเบอรี่ข่อยเน่าเบิดยังว่า เบิ่ง เป็นหน่วยสุกแล้วพี่น้อง สะออนตายแต่นำเห็ด ลืมเข้าฮอดสวนยังว่า เบิ่ง พอมาเบิ่งสวนแล้วเบิ่ง เน่ายังว่า เอา กล้องก็อย่าซูมแม่ล่ะ เวลาอยากให้ซูมน่ะบ่ซูม เวลาบ่อยากให้ซูมน่ะซูม ซูม เบิ่งเน่าเบิด ไก่มันยากกันพี่น้อง มื้อหนึ่งมันไล่เตะกันอยู่ตึมๆ อยู่มื้อหนึ่งหั่น ก็ฮ้องไห้มันแซวๆ อยู่ เน่าจ้า เน่า เทิงฝนพายุเข้าหั่นน่ะ หัวหนึ่งเข้า หัวหนึ่งออก หัวหนึ่งออก หัวหนึ่งเข้า มันก็เลยเน่า กำลังงาม อากาศเย็นมันกำลังงาม เอา กล้อง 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 กำลังแตกยอดขึ้นใหม่ โอ้ย เอาออกก่อนนะ มันงำหลายแท้ สมุนไพรนี่ก็ดีอยู่ดอก แต่ว่าคันมันมางำอันแนวอันเฮาอยู่เฮากินหลายก็ต้องดึงออก กำลังงาม กาดเขียว นี่พวงนี้ก็เน่าแล้วนี่ พวงนี้ก็เน่าแล้ว เบิ่งแหน่ เจ้าว่า นี่ โอ้ย อิหยังลักกินแล้วนะ อิหยังลักกินของข่อยเนาะบัดนี้ โอ้ย สงสัยทาก คันว่ามันทากก็อิหยังสักอย่าง มึงเนี่ย ก้นโบเลย เจ้าของบ่ทันได้ซิม มีขี้ขโมยมาลักซิมก่อนแล้ว อันนี้ซิมบ่ได้แล้วพี่น้อง เน่า ฝนตกพายุเข้าหั่นเนาะ ติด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  อันนี้ก็อิหยังบ่มาลัก โอ้ย ว่าสิซิมสู่เบิ่งก็เลยบ่ได้ซิมซ้ำพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ สตรอเบอรี่เน่า ปล่อยเพิ่นไว้นี่ละ ถ้าซิมพวงต่อไป นี่ โอ้ย อันนี้ก็เน่าพี่น้อง เน่าคือกัน อันนี้ก็เน่า ตายซื่อๆ ลอยเป็นหลายพวงอยู่ตัวนี้ หลายเป็นอันนี้อยู่ตัวนี้ แต่ว่าหั้งเจ้าของบ่ค่อยได้อยู่เบิ่ง คายากแต่นำเห็ด บัดนี้ล่ะก็สิมีเวลาเบิ่งอยู่ดอกบัดนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งหมากแบล็คเบอร์รี่เป็นจั่งใด โอ้ย นี่พี่น้อง หน่วยใหญ่เติบแล้วจ้า ต้องเฮ็ดแบบนี้จั่งสิแนมเห็น คันว่าซั้นนั่นกล้องเพิ่นละโฟออกโฟเข้าซูมออกซูมเข้าอยู่ กำลังหน่วยใหญ่แล้วพี่น้อง นี่ หน่วยกำลังสิใหญ่ แบล็คเบอร์รี่กำลังใหญ่ คือสิได้ซิมอยู่ดอก คันบ่มีแนวมาหลอย มาขโมยมากินก่อน สิได้ซิมสู่เบิ่งอยู่ดอก ถ้าไม่มีขี้ขโมย ถ้าขี้ขโมยมากินก่อน เราก็อด จักต้นหยังเป็นต้นหยังขึ้น โอ้ย อันนี้มันมอนเบอร์รี่ข้อย มอนเบอร์รี่ข้อยเป็นหน่วยอยู่นี่ก็บ่ได้ โอ้ย หล่นแล้วพี่น้อง โอ้ย นี่เด้ นี่เด้ ยังหน่วยหนึ่ง นี่ มอนเบอร์รี่ข้อยยังหน่วยหนึ่ง ต้องเอามือป้อง เอาใส่ล่ะ นี่ ต้องเอามือป้องแบบนี้จั่งสิแนมเห็น หล่นแล้ว เห็นมีหลายหน่วยอยู่ตอนแรกอะ หล่นลงแล้ว เจ้าของบ่ได้หัวซายากนำป่าเห็ด งึดหลาย ไปแล้วจ้า พามาเบิ่งบรรยากาศ เบิ่งสตรอเบอรี่เน่า ว่าสิซิมหมู่เจ้าเบิ่ง บ่ได้ซิมซ้ำ เน่า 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 ไปแล้ว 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 หมากกระเจี๊ยบเขาก็ล้มยังวะพุ้น เดี๋ยวไม้ค้ำยุ้มๆ สุมอันนี้กันไว้ หนักหมากยังวะ สิปล่อยให้หมากเพิ่นแก่ซะก่อน บ่กินดอกซุดนี้ ให้หมากเพิ่นแก่ เอาใน เอามิดไว้แต่เอาแนวซะก่อน ไป ลากันด้วยดอกฟักทองสวยๆ นะคะ นี่ โอ้ย งามขนาดพี่น้องเอ้ย ไปละเด้อ ไก่แม่ใหญ่คอนยากันแตกเซลๆ อยู่พุ้นนะ ไปแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย